หนึ่งสองสาม
โตขึ้นโตขึ้น
โตขึ้น
ไม่ได้เล่นโตขึ้นกัน
ขอบ้างขอบ้าง
อ่าน้องไปพักก่อน
อ่าเปลี่ยนพี่เบิ้ลโตขึ้น
พร้อมยัง
เอาแล้ว
น้อง
ไหวไหม
พอก่อน
ไบเบิ้ลเบลล่าสตอรี่อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ เฮียน้องอยากเล่นสระว่ายน้ำอ่ะเราไปขอมามีเล่นสระว่ายน้ำดีไหม
ก็ดีนะตุ้ยแต่สระน้ำที่นี่หม่ามี๊ไม่ให้เราไปว่ายหรอกเราไปเล่นสระน้ำเป่าลมที่บ้านกันไหม
โอเคเฮียเดี๋ยวเรากินมะม่วงเสร็จเราไปกันนะ โอเค อืม ถ้ากินเสร็จละไปกันเถอะ เอามะม่วงเป็นอาหารเผื่อด้วย มันว่ายแบบฟรีสไตล์ได้
ว่ายท่าฟรีสไตล์มาเลย
มันว่ายแบบฟรีสไตล์ได้แต่หนาว
น้อง มันเล็กนะ ยิ่งเข้า
มาเลยมาเลยโอ้ว่ายได้แล้วว่ายได้แล้วเนี่ย
ตรงนี้น้ำลึกอยู่นะ
นั่นไงมันลอยตัวได้แล้วไง
เนี่ยถ้าเกิดนั่งนี่ก็ครึ่งตัวนะ ว่ายกับน้องด้วย ขึ้นมาหอมนั่นน่ะ
กำลังเป่าห่วงยางเลยโอ้ทำไมมันแป๊บเดียวว่ะ
มันเป่าไม่เป็น เอามานี่เดี๋ยวพี่เป่าให้มา
ปะปีให้ปะปีเป่าแล้ว
เป็นฟองแล้ว
เอามานี่
เอาอันนั้นให้ลูกสิ โอ้โห ดูท่าเขาสินั่นน่ะลอยตัวอยู่ในน้ำโอ้โห เห็นง่ามตูดด้วย
เนี่ย เนี่ยอะไร
มาเป่าแป๊บเดียวปีเป่าแป๊บเดียวก็ได้แล้วเนี่ย
ก็ไปเบิ้ลเป่าก่อนก็
อ๋อพี่บ้านไหวไหมลูก
ไหวครับ
นะ
ขอบคุณ
อันนั้นของน้องไอ้นั่นนะ น้อง
ไม่ตรงนี้นะคะโอเค
ลอยตัวเลย โอ้โห
น้องต้องไปยืนตรงนู้นปลายสุดนู่นเลยแล้วค่อยกระโดด
รู้นะคะ
ยืนให้ติดขอบเลยอ่ะ
โอ้โห ลอยตัวในน้ำเลย
นี่ทำอะไร ซ้อมจมน้ำกะฮะ
<laughs>
นี่ซ้อมจมน้ำกะ
ไม่ได้จมแล้วแค่ดำน้ำนี่ปีตอนนี้
พี่เบิ้ลถอยถอย
ระวังนะชนกันนะลูก
ถอยพี่เบิ้ลขอหยิบมาข้างนี้เดี๋ยวโดนน้อง
การหมด
หนึ่งสองสามไป โอ้ยท่าเขานี่นะ
มันมีท่าพุ่งตัว
พุ่งเลย อ่าพุ่งแข่งกัน
เดี๋ยวเขาไปไป
พุ่งแข่งกัน หนึ่ง สอง สาม
มี มีทำ
ก็มันลอยไปเองอ่ะ
น้องชนะ เพราะว่าน้องกระโดด
number one น้อง number one หรอ
ใช่ค่ะเพราะน้องชนะการกระโดดสามารถทำให้เราออกกำลังกาย
น้องชุดมันเข้า ชุดมันเข้าอยู่
นาน ไหวไหมนะฮะ
หนึ่งสองสาม
ไป โอ้โห
เย้ นี่ฟังเสียงตัวสิ
เสียงโตดอ
เนี่ยจากเสียงเนี่ย
มันนวดแล้วเหรอ
ไม่ มันไม่มีเสียง
เออก็แล้วไงหัว
<laughs>
หมาแห้ง
อย่างนะฮะ
สองสาม
โตขึ้นโตขึ้น
โตขึ้น
ไม่ได้เล่นโตขึ้นกัน
ขอบ้างขอบ้าง
อ่าน้องไปพักก่อน
อ่าเปลี่ยนพี่เบิ้ลโตขึ้น
พร้อมยัง
เอาเร็ว
น้อง
ไหวไหม
บ้างบ้าง
พอก่อน ให้พี่อ้วน เออ
อ้าว ไม่ได้ในสระน้ำเหรอ
ไม่ ในสระน้ำโอ้โห อ่ะ
อ่า กินข้าว
รับถ้วยของใครของมันไปเร็ว เอาว่าถ้วยไหนเลือกหยิบก่อน
ตัวนี้
อ่ะหยิบไปเลย ระวังระวัง
ไปกินเลยลูกไป มา
ที่ไหนแล้วนี่
โอ้ย อะไร ขนาดนั้นลูก หิวมากเหรอ หิวเติมพลังก่อนแล้วเดี๋ยวไปว่ายน้ำต่อค่ะเด็กๆ
อ่ะพี่เบิ้ลวางวางลง หิวขนาดนั้นเลยก็บะแห้ง
มันกำลังนอนหลับอย่างไม่ได้ค่ะ
มา
หนึ่งสอง สาม
น้องน้ำลายไม่ต้องออกมาก็ได้นะ น้ำลายไม่เยอะเชียว
ไม่ ป๊าเป้
สรุปใครชนะ สรุปใครชนะ
เนี่ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยน้ำกระเด็นมาถึงนี่เลย
น้องชนะค่ะ
ตัว ตูกระจกครึ่งหนึ่งก็ได้นะ
น้องชนะค่ะมามิ
ฝั่งฝั่งเออแม่ตัวฝั่งนั้นตัวฝั่งนั้น
มามิขันชนะ ครั้งสุดท้ายเรียกว่าครึ่งหนึ่งกับแม่เนี่ยกับน้องมาแข่งกันคือครั้งสุดท้ายดูสิว่าใครจะได้คะแนนเต็ม อ่ะ
แข่งเสร็จนี่ขึ้นเลยใช่ไหม
พี่แข่งกับน้องแล้วไม่พี่กำลังขี่เนี่ย
เออเขากำลังชิลอยู่